นี่จ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋าวันนี้ยายพินขี่รถมาถึงไอ อะไรนะศูนย์เก้าเก้าตามพ่อของบางขันหมากลพบุรีอ่ะโอ้โหสุดยอดมากเลย Amazing เลย ดูผักหญ้านะ อันนี้อันนี้จุดตรงนี้คือบ้านเผาถ่านจ้ะ บ้านเผาถ่านไร้ฟัน ไปดูเตาเขามาแล้วเมื่อกี้นี้และอีนี้ดูผักหญ้าเขาอ่ะเขามีผักมีปุ๋ยมีอะไรขายด้วยนะ อันนี้ไร้สารโดยเฉพาะนะดูพริกหอมเนี่ย ดูพริกกะสูงท่วมหัวยายพินเลยนะพริกอะเดี๋ยวจะหาว่าโกหกเนี่ย พริกสูงท่วมหัวยายพินเลยนะดกมากเลยเนี่ยเห็นไหมน่ะ เนี่ยมันดกจริงนะ เห็นไหม น่าอยู่มากหมู่บ้านเขายายพินออกขี่จักรยานแล้วมาเจอไง สวยงามมากขอบอกเลยว่ามันสวยงามมาก ดูอ่ะ ดูมะนาวเขานะ อันนี้เศษอาหารอันนี้ขยะจุดรับเศษอาหารใครมีอาหารเศษอาหารก็เอามาทิ้ง ดูมะนาวเนี่ยมะนาวใช่ไหมเนี่ย อุแม่เจ้าอุแม่ซิ่ง อันนี้เนี่ยน้ำจิ้มวันละสามหม้อเจ๊นุชน้ำลูกชิ้นทอดยืนกินน่ะ
ขายงานวังนะขายงานวัง
ขายงานวางขายอยู่แถวไหน
หน้าป้อมตำรวจ
โอ้โหดูลูกอ่ะ <laughs> หม้อไวหม้อไวถ้าได้ข้าวใครบอกขอข้าวสักหม้อนึงเอาหม้อนี้ไปใส่ตายเลย
หม้อน้ำมันหมู
หม้อน้ำมันหมู <laughs> พี่เดียนอยากได้ละสิ <laughs> คนพามาอยากได้เตาถ่านแล้ว <laughs> ดูเนี่ย เออแล้วดูมะเขือเทศนะ
ใส่เข้าไปข้างในเหรอ
ชอบใจมะเขือเทศนะพ่อจ๋าแม่จ๋าดูมะเขือเทศเนี่ย ดูมะเขือเทศเนี่ย เจอต้องสาธุสาธุไหว้เลยมะเขือเทศดูความดกเนี่ย อันนี้ต้องขอบอกว่าเขาไม่ได้ใช้สารเคมีเลยนะ เขาไม่ได้ใช้สารเคมีเลยนะ
ปัญญาเชื่อมทรงอย่างเงี้ยปัญญา มันจะมีตัวค่อนร่อนไงฮะ
แล้วเขาใส่ถุงให้เราเรียบร้อยยัง ไป กลับปะเรากัน เดินต่อเดินทางต่อ มัน Amazing จริงๆอ่ะ ไหนมีจุลินทรีย์หน่อกล้วยอีก
จะเอาเขียนอ่ะ คนละขวดขอบคุณค่ะตัก
ขอบคุณนะคะที่ให้ความรู้สุดยอดมาก
อ่ะพี่เถียนเขาให้พี่เถียนอันนี้อันนี้ไปไปอะไรหน่อกล้วยใช่ไหม
จุลินทรีย์หน่อกล้วย
ขายขายขายราคาซื้อขายเดี๋ยวถามก่อนเผื่อเขาจะมาซื้อไปใช้
อ่าต้นไม้ ว่าตัวนี้
อันนี้ร้อยหนึ่ง
ฟันไม้ร้อยหนึ่งหน่อกล้วย
อันนี้เป็นปุ๋ยอันนี้เป็นปุ๋ยอ่า
เอ้ย พ่อมือ หน่อกล้วยขายขวดเท่าไหร่
ส่วนมากไม่ค่อยได้ขายก็
แจกฟรี
แจกมั่งก็
แต่แต่อันเนี้ยจะขาย
ใช้มั่ง
ขาย
นะ
เพราะว่าส่วนมากก็
แต่อันนี้ และอีนี้ถ่านถ่านดูดกลิ่นนี่สำหรับเอาไปใส่ในตู้เย็นนะห้าสิบบาทสองอันใหญ่ๆ
เราเราดูเอาก็ได้ตัวเนี้ยคือมัน
เขามีถ่านโอ้ยขนุนน้อย
เพราะว่าตัวนี้เป็นปุ๋ยเราใส่เยอะได้แต่ถ้าเกิดเราเนี่ยก็ใส่พอนั่นก็พอแล้วฉีดกับใบไม้
เออ
เผาได้หมดอ่ะอ๋อฉีด
ฉีดกับต้นไม้
ขอนะ
อ่าฉีดก็ได้รดก็ได้เหมือนกัน
ห้อง
ขอนะ
ได้ครับผม
อะไร
หน้ามึนนะขนุนเอาไปใส่ตู้เย็นไว้หนุนนำ เอาจริงขนุนหนุนนำเชื่อ หน้ามึนไหมขอ
ไม่เป็นไร
แถมเนาะแถมเนาะ
ครับผม
ไอ้นี่
ได้นี่อีกลูกหนึ่ง
มันจะแตกมั้ยล่ะยุพิน
เอาใส่เป่าเสื้อไป
ใส่กระเป๋าเสื้อเออกระเป๋าเสื้อหนูอ่ะ
อีนิดเอ้ใส่เป่าเสื้ออีนี้ถ่านสับปะรดโอ้โหพ่อจ๋าแม่จ๋ามัน
เออ
Amazing มาก ตอน
ร้านที่ซ่อมเครื่องเสียงวิทยุรถอ่ะบ้านตรงนี้รู้จักไหมเคยเข้ามาตรงนั้น
งั้นเดี๋ยวยายพินขอจบคลิปนี้ก่อนนะอีนี้เจนุชเจนุช
อยู่ร้านเครื่องเสียงรถ
อ๋อส่งเหรอ
จะส่งเออ
ส่ง
ใกล้ไหมเนี่ยก็ถึงแล้ว
ใกล้ออกไปนี่หน่อยสองโค้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวหาทางเก็บก่อน รับซ่อมรถด้วยใช่ไหมเนี่ยหรือยังไง
ไม่
สารพัดช่าง
ก็ทำเครื่องดนตรีเปล่า
สารพัดช่างอ๋อ
ใช่ครับผมก็ทำอยู่
เครื่องมาหาเล่นสดหรือว่าเล่นเครื่องคอม
แล้ว อ่า เล่นสดก่อนเล่นสด
เล่นสด
เคยไปเล่นภาษาไทยปีแรกเลยโอ้โห
นี่เบื่อ คนงานไงหาคนงานมันยากคนงานมันหายาก
ย้อนยุค อ๋อลูกน้องเออ
นี่เขาก็มี
อืมงาน
มันเยอะ
ดนตรี
ไม่เล่นเล่นเครื่องแล้วเกมชอบเล่นเฉย
แล้วก็เลิกเลยบอกเวทีมันขายไปหมดเวทีตั้งสิบแปดเมตร
โอ้โห
ที่ใหญ่เรียกว่าคนงานเนี่ยพอรับงานแล้วคนงานหายากหายากเหนื่อย
อืมเด็กรุ่นใหม่หมดรุ่นเขาเปลี่ยนแนว
นั่นแหละ
พ่อไม่นาวสีชมพูอยู่ตรงไหน
อันนี้
มะนาวสีชมพูก็อยู่ข้างล่าง
มะนาวอะไรนะ
นี่มันมีเม็ดไหมคะมันมีเม็ดไหม
เนี่ยอันไหนอันเนี้ยจะจะไม่มีเม็ด
เหรอ
อันนี้เลมอนใช่ไหม
ครับผม ใช่ครับผมอันนี้จะเป็นเป็น
เปรี้ยวไหมเปรี้ยวดีไหม
ก็พอๆกับ
หรือความสวยงาม
อ่าเปรี้ยวเหมือนกันเขาใกล้เคียงกับมะนาวเราเนี่ย
โอ้โห
อันนี้แก่ยังยังใช่ไหม
อ่ายังครับผม
เฮ้ย มันดูมะเขือเขามันสุดยอดมากเลยเขาก็ใช้ปุ๋ยใช้อะไรในนี้เขานะเนี่ย โอ้โหดูหน่อย มะนาวหรืออะไรออกดอกเต็มต้นเลยนะ อ๋อพี่เดียนดูมะนาวดูออกดอกก่อน
อืม
โอ้โห ทำกระถางด้วย
ทำกระถางไอ้นี่
เพื่อนเพื่อนมาเลยนะอยากได้อุปกรณ์พวกนี้เพื่อเกี่ยวเกี่ยวกับไอ้เนี่ย ไรสารนะอันนี้ส้มจี๊ดใช่ไหมเนี่ย
เกษตรผสมผสาน
เฮ้ยอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
คนคนละลูก
เฮ้ยได้ของกวางอีกแล้วข้างในเป็นสีชมพูเปรี้ยวไหม
ก็เปรี้ยวครับผม
ข้างในเป็นสีชมพูมีกิ่งตอนขายไหม
อ่า มีครับผม
ซื้อซื้อซื้อกิ่งเท่าไหร่
ตอนนี้ต้องถาม
อะไรลูกแดงน่ะมันสุกแล้วลูกแดงน่ะ
สามร้อยถึงถึงห้าร้อย
ต้องถามน้องชายครับผม
อื
เฮ้ย
ม ต้นเล็กก็สามร้อย
จองกิ่งจองกิ่ง
ต้องถามน้องชายครับผม
นะ นะนะนุ้นนะ มิกเวส ใช่ไหม เดี๋ยวตามไปทำคลิปโอ้จองกิ่งนะจริงนะพักหานะ
มีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องถามน้องชายเพราะว่ามันดู
ของน้องชายมันทำตอนขายนั่นอยู่
อันนี้คือของน้องชายมันก็ปลูกขายปลูก
ข้างในนี่เขาเลี้ยงไส้เดือนเลี้ยง
นี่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 พาหน่อยพาหน่อยพาพาโชว์หน่อยพาโชว์หน่อยอ่ะพาโชว์หน่อย ไหนไหนนะผ่าปาดนิดเดียวนะเดี๋ยวเสียอย่าให้เสียนะตีตายเลย นี่หู
น้ำเยอะ
น้ำดีมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชิมสิชิมสิชิมสิเปรี้ยวไหมชิมสิชิมสิชิมชิมสิน้ำจิ้มชิมสิ
ลองชิมเลย
บีบไม่มีเม็ดมีไหมนี่ไง
เป็นไง
อืม
<laughs>
กินอะไรวะ อืมกินอะไรวะ
มันไม่ได้กินมะนาวอะเนาะ
อืม
เอาไปทำน้ำมะนาวถ้าจะดีอะ จองกิ่งจองกิ่ง
แจง
กุญแจอยู่ตรงนั้น
เก็บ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 นี่ใส่กระเอ้ยไม่เอาใส่นี้ใส่กระเป๋าเดี๋ยวถ่านแตก <laughs> เดี๋ยวโดนถ่านแตก
เออ
เกษตรผสมผสาน
นี่ดูมะเขือเทศเขานี่
ก็ใช่
เขาใช้พวกไอ้เนี่ยเหรอรถเหรอนุชเนี่ย
นั่นแหละ
เหรอ
แล้วก็มีปุ๋ยไส้เดือนน้องชายเขาเลี้ยงไส้เดือนอยู่
ไหนไหนดูดิมามา มาดูงานเขาให้พร้อมเลยนี่ไงแล้วเขามีรูปอะไรอวดเนี่ย ถ่ายรูปอะไรไว้อวดเนี่ย
รูปที่เขารับรางวัลรับอะไรต่ออะไรเขา
ผลงาน
โอ้โห
อะไรเขาเป็นอะไรเป็นราชการเป็นอะไรไงเป็นคน
ไม่ไม่เป็นชาวบ้านธรรมดานี่แหละ
ชาวบ้านเนี่ย
ใช่คนที่ทำไอ้นั่นป่ะทำไอ้นี่ป่ะทำทำไอ้อะไรทำน้ำจิ้มลูกชิ้นอะไอ้ไม่ใช่ที่ลูกชิ้นทอดป่ะ
ไม่ใช่ฮะ
อ่ะ
อันนี้ก็จะเป็น
อันนี้อะไรอ่ะ
แมลงวัน
มันนอนขยะอะเหรอ
อ่าตัวนี้คือเอาขยะขยะเปียกมาย่อยสลายเป็น
เลี้ยงเลี้ยงหนอนแมงวัน
อ่าแล้วก็เอาตัวตัวหนอนเอาไปให้ไก่โปรตีนสูงให้ไก่ให้ปลาพวกนี้
อะไรอันนี้อะไรอ่ะ
เป็นพวกกบ
การจ้อง
อ่าหนูพวกนี้ปลาไหลมั่งอะไรมั่งก็มี มีทุกชนิดอ่า
โอ้โห ดูผักพายงามดูยอดเนี่ยผักพาย
คือตัวเนี้ยอ่าถ้าขยะเปียกเศษอาหารอ่ะเราไม่ให้กินกินเสร็จเอาประมาณสองวันก็ย่อยหมดละ
อืม
แล้วก็จะเกิดเป็นตัวหนอนตัวหนอนก็ไปให้ไก่ให้เป็ดให้ปลาพวกเนี้ย
อืม ที่อ๋อดูแต่ในคลิปหนอนแมงวัน
ใช่ตัวนี้โปรตีนสูงอ่าดีกว่าทุกชนิด
อย่างนั้นไอ้โน้นไส้เดือน
แล้วก็มีไส้เดือน
อืม ไส้เดือนมีแถวบ้านพอมี
แล้วเดือนนี้แล้วอะไรเอาดินมันไป
ก็เอาขี้มัน
ที่มันไปขายไงพี่เถียน
ก็เนี่ย
ก็เป็นดินออกมานะ
ใช่ครับผมเนี่ย
เนี่ย
เอาไปปลูกต้นไม้อ่ะ
อ่าไปไปใส่ต้นไม้เนี่ย
จ้ะ
อ๋อใส่ต้นไม้แทนปุ๋ย
เอ้ยกิโลนึงหลายบาทนะพี่เถียนเมื่อก่อนเนี่ยสามสิบเดี๋ยวนี้สิบห้าบาท
อ่า อัน อ่า
อ่ะแล้วที่นี่โลเท่าไหร่ล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เขามาส่งที่นี่
อันนี้ขายอยู่แล้วแต่บางนั่นก็ยี่สิบ
แต่ถ้าใส่ถุงแพงถ้ายกมารับถึงที่อะถูก
สิบห้าอ่า อ่า
เท่าไหร่ถุงอ่ะยี่สิบห้าบาท
ถ้าใส่ถุงยี่สิบห้า
เพราะว่าอ่าเพราะว่ามันเป็นแพ็กเกจถุง
ดินเออมูลได้เดือนนะเคย
จ้ะ
อ่า
ดู
บ้านหนูก็ใช้
แล้วไปซื้อที่ไหนล่ะ
หนูมีคนมาส่งพวกกันเวลาเขามาเอาบอลเงี้ยเขาก็ใส่กระสอบมาให้เลยมันจะถูก
อ๋อ เราต้องมาต้องจะจะเอาต้องมาซื้อเวลามาหลังวันหน้า
อันเนี้ยพี่เทียนก็ให้เขาใส่กระสอบปุ๋ยไว้เลยไม่ต้องแพ็คถุง
อ่า
เออมันจะ
ก็คุยกันอีกเรื่องหนึ่งนั้นอ่า
คุยอีกเรื่องนึงเออแต่เดี๋ยวนี้มันมันพี่เทียน
ปลูก ปลูกอย่างเดียวผมไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยปลูก
พี่เทียนมันใส่ได้ทุกอย่างแล้วมันดี
อ่า
เพราะว่าที่นี่คือจะใช้จะไม่ใช้สารเคมีทุกชนิด
จริง
อ่า
เออ
เพราะว่า
จะอย่างนั้นนะชอบ
ผักเราก็จะใช้เนี่ยพวกน้ำสะเดาหมักพวกอะไรต่ออะไรเนี่ย
นี่ไงเครื่องปั๊มจาน
ไหน
เนี่ยดูแบบจะเป็นแบบนี้ เนี่ยเนี้ยทำส่งออกไปหลายตัวแล้ว
อ๋อ อ๋อมีเครื่องทำขายด้วย
อ่าเมื่อไวๆนี้ไปจังหวัดสระแก้ว
อันเนี้ยที่เขาไปออกงานแล้วเขาจะได้รางวัลรางวัลไง
ตัวหนึ่งเครื่องแล้วก็ไปอุตรดิตถ์สองตัว
อ๋อ
ไปอ่า ตราดสองตัว
อ่ะแล้วจะมาซื้อบ้านนี้เปิดเมื่อไหร่เนี่ยตรงไหน
ก็มามาได้ทุกวันครับ
เปิดทุกวันมาได้ทุกวัน
มาได้ทุกวัน
อ่ะก็เจ้าของว่าเออเราจะซื้อน้ำหมักไก่ดินไง
อ๋อมา
พี่เหรียญชวนหนูมาด้วย
เออ
<laughs> มาป่ะ มาไหม
มามาได้ทุกวันครับ
มามอไซค์ได้เลยเนี่ย
เย็นๆก็อยู่นะ
อยู่ทุกวัน
อ่ะ
อะไรนี่กิ่งพันธุ์อะไรอ่ะ
อันนี้ก็จะเป็นมะนาวลูกใหญ่ครับผมมะนาวที่
อ๋อ มะนาวมะนาวส้มโอ
อ่ามะนาวลูกใหญ่ครับผม
เดือนทมใหญ่ๆเลยใช่ไหม
ใช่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  โอ้โหจุลินทรีย์สั่งขอแสงขายขวดเท่าไหร่จุลินทรีย์เนี่ยแบบเนี้ยเผื่อมีคนสนใจ
อันนี้ น่าจะ สี่สิบหรือยี่สิบอะไรก็ไม่รู้
แล้วเอาไปผสมน้ำรด
ใช่ครับผมต้องต้องต้องถามน้อง
จ้ะ
อ่าก็
สาว